สาคูบัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาปั้นแป้งเลยค่ะทุกคน เราจะใช้สาคูเม็ดใหญ่นะคะ ห้าร้อยกรัมสีขาวนะ หนึ่งถุงเลย เอามาต้มจับเวลาตั้งแต่น้ำเดือด สิบห้า นาทีค่ะ พอครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วปิดฝา พักค้างคืนไว้เลยนะคะ พรุ่งนี้เช้ามาต้มต่อ เพื่อที่เราจะได้เม็ดสาคูที่สวยๆใสๆ พอเช้ามาเห็นไหมสาคูเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้เลย แล้วก็ยียีให้เขากระจายตัวเติมน้ำค่ะต้มต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือด ระหว่างเรารอสาคูเรามาทำน้ำอัญชันกันก่อนค่ะ ต้มแค่น้ำพอร้อน ดอกอัญชันใส่มากน้อยตามชอบ แช่ไว้สักครู่หนึ่งเพื่อให้เขาออกสีดีๆนะคะ พักไว้ก่อน ทีนี้พอสาคูเราครบเวลา สิบห้า นาทีนะคะ เราจะตักขึ้นเอาไปแช่น้ำเย็น น้ำปกตินะ ไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะคะ แช่ประมาณ ห้า นาทีเพื่อคลายความร้อน พอครบเวลา ห้า นาที เราก็จะเอาสาคูมาแช่ในน้ำดอกอัญชันค่ะ เพื่อต้องการให้เขาเกิดสีเขาจะได้สวยงาม ระหว่างเรารอ มาทำน้ำกะทิกันค่ะ น้ำกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร น้ำมะพร้าวน้ำหอม สามร้อย มิลลิลิตร ได้จากมะพร้าวหนึ่งลูก ใส่น้ำตาลค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เกลือป่นถุงละบาท สอง ช้อนชา และเนื้อมะพร้าวที่ได้จากมะพร้าวหนึ่งลูก เอาขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ ไฟกลางคนตลอดเวลา คนจนกระทั่งเกลือและน้ำตาลละลายค่ะ พอเข้าเดือดปุดๆเล็กน้อย ปิดเตาเลยค่ะ แล้วเราก็นำสาคูที่แช่น้ำดอกอัญชันไว้ไปกองให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอากะทิที่ทำไว้ตะกี้มาผสมคลุกเคล้ากันเลยค่ะ ขอบอกเลยว่านุ่มหนึบหนับอร่อยเม็ดสาคูใสๆสวยๆ กระปุกนี้เอาไว้ให้ป้าข้างบ้านนะคะ เพราะว่าไปขอดอกอัญชันเข้ามา รสชาติไม่หวานมาก หอมมะพร้าวน้ำหอมลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ ไม่ต้องไปเสียเวลาปั้นแป้งอะค่ะ อยากใส่สีอะไรแช่สีอะไรก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะคะ อร่อยมากๆ